แนวนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มารีวิวกินสเวนเซ่นนะครับที่สาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับกับเมนูที่อยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือเมนู ช็อกโกแลตลิงอะดิงนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างคะมี เอาเลยนะนี่ก่อน ได้ครับทำด้วยครีมอีกหน่อย คอปเปอร์หน่อยนะคะ ใช้หน้านะครับแล้วก็ ช็อกโกแลตบ้างนะครับ อร่อยมากเลยครับแนะนำเลยครับเยี่ยมเลยครับแนว